สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่นุกก็จะพามาดูการเล่นในมือถือของพี่นุนะหลังจากที่พี่นุก ได้หัดเล่นในมือถือมาพักหนึ่งครับจังหวะนี้พี่นุกก็ได้ ชุบน้อง ในตี้สองคนนะ เพราะว่าน้องในตี้ตายพี่นุกเลยต้องมาชุบจังหวะนี้เหมือนว่าจะมีคนมายิงพี่นุกนะยิงพี่นุก มาชาร์จคนเล่นไม่เป็นด้วยนะ จังหวะนี้ทำไงครับ เดินวนไป รถหลังรถ รอสักครู่นะ เป็นไงล่ะลูกซองมีไม่ใช้แต่ใช้AK จังหวะนี้พี่นุก็ขี่รถมาช่วยน้องนะเพราะน้องโดนยิงอยู่ เป็นไงล่ะเจอพี่นุเก็บไปเลย ก็ไปดักแทงครับชาร์จไป นัด เป็นไง ก็มีคนอีกครับไปช่วยน้องยิงกัน ทีนี้พี่นุกจะได้มา4 คิวแล้วไวมาก ยิงอย่างเดียวครับจังหวะนี้คิวที่5จังหวะนี้น้องบอกว่าในค่ายทหารยังมีคนนะพี่นุกก็วิ่งไปปุ๊บ หนูก็โดนยิงพี่นุกนึกว่าตอนนี้จังหวะนี้พี่นุกว่าพี่นุกโดนยิงจากข้างหน้าที่ไหนได้โดนยิงจากข้างหลังนะพี่นุกมองไม่เห็นเลยให้ดูน้องลุมยิงกันอยู่ ดูอย่าง ช็อตเมื่อกี้ ทุกคนดูน้องคนนี้ให้ดีนะครับน้องคนนี้วิ่งตามพี่นุกเข้าวงมาอยู่ดีนะแล้วน้องเขาก็ตายนะเพราะว่าโดนคน ข้างในวงยิงนะครับแต่ซึ่งพี่นุไม่รู้เรื่องเว้ย <laughs> พี่นุไม่รู้เรื่องแล้วพี่นุก็ปล่อยให้น้องตายน้องก็ร้องเอ้า พี่นุทำไมไม่ชุบหนู <laughs> พี่นุขอโทษได้ไหมนะพี่นุไม่เห็น <laughs> จังหวะนี้ก็เจอคนอยู่บนเนินเขาครับยิงดาวไปหนึ่งครับจังหวะนี้พี่นุก็จะวิ่งเข้าชาร์จแล้ว จะเป็นการชาร์จที่วิ่งออกนอกหมอก <laughs> ตาย สุดท้ายแล้วคนนั้นก็ต้องตายดีเพราะเขาดาวหมอกเหมือนกันครับแต่มีคนวิ่งขึ้นมาชาร์จตีพี่นุนะพี่นุไม่กลัวหรอกอยู่กันตั้งสองคนยังไงก็ไหวอยู่แล้วจังหวะนี้ทำไงครับเขาวิ่งมาชาร์จดาวไปหนึ่งหมดตีเรียบร้อย